สวัสดีตอนบ่ายตอนเย็นนะครับผมกับเจ๊เอื้องคนสวยของเราวันนี้นะครับผม อาจจะมีอาการสลึมสลือหน่อยนะครับผมเพราะอากาศก็ร้อนนะครับผม เหงื่อก็จะชกไหนแต่สังเกตที่แขนซ้ายของเจ๊เอื้องนะครับผม แต่ก่อนก็จะมีคู่กันนะครับผมวิบวับวิบวับวันนี้เจ๊เอื้องใส่เส้นเดียครับผม วันนี้วันพุธนะครับผมนะ ก็ โรตีสัญจรนะครับผมวันนี้ใส่ไข่นะครับผม ก็เป็นคลิป สัก2 นาทีถึง3 นาทีนะครับผม นี่ฟังเสียงนกไปด้วยนะครับ กับโรตีสัญจรตลาดบรรทัดนะครับผมโต้รุ่งนะครับผมนี่ครับผมนะครับผมเดี๋ยวมาดูป้ายด้วยกันนะครับ ไป ผ่านมาทางนี้ มาแวะอุดหนุนเจ๊เอื้องได้นะครับผมตลาดโต้รุ่งบรรทัดนะครับผม นี่ครับผมคือราคานี่ ใส่ไข่10ธรรมดา5นะครับผม ร้านอยู่ตรงนี้นะครับผม ไฟแดงนี่นะครับผม ไฟแดงบรรทัดนะครับผม
ท้องอยู่ค่ะอยู่ในแขน
นี้มีผู้ช่วยสุดลามาช่วยแม่ห่อนะครับผมนี่
นะ
โอ้นี่สังเกตไข่เจ๊เอื้องนะครับผมถ้ามีฝนตกหรือน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะครับผมเกาะไข่ลอยได้ครับผมนี่ <laughs> ดูอุปกรณ์ของเจ๊เอื้อง ขายมา10 กว่าปีแล้วครับผมไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเรื่องบ้านหรือเรื่องรถ ทองเต็มตู้ครับผม <laughs> เป็นปี๊บเป็นปี๊บ <laughs> ทองม้วน <laughs> ซื้อให้หลาน <laughs> นี่ก็
จะได้ขัดจะเรามาปนกัน
<laughs> ทองปี๊บเป็นปี๊บเชิญเลยครับผมเชิญครับผมลูกค้า
เอาใส่ไข่ไม่ใส่น้ำตาลใส่แค่นม
ครับนี่ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับผมลูกค้าเรา มือห่อแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก็ปริญญาตรีแล้วนะครับผมธรรมดาที่ไหนเจ๊เอื้องลูกชายสุดหล่อ อยากจะให้มือถือมีกลิ่นนะครับผมจะได้เห็นจะได้กลิ่นหอมนะครับผม <laughs> แต่ไม่ได้กลิ่นเหงื่อเจ๊เอื้องนะครับกลิ่นไข่ <laughs> อันนี้ร้อน <laughs> ปากสีชมพูนี่ของแท้นะครับเจ๊เอื้องถ้าเป็นปากสีเขียวหรือสีดำนี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่ครับผม ธรรมดาที่ไหนเจ๊เอื้อง ตีไม่ต้องกลัวครับผมตีมาหลายร้อยโลแล้วแป้งตีจนมือบวมไปแล้วครับผม <laughs> นี่การทำนะครับ ควิบวับควิบวับ ถูกประหยัดอร่อยต้องเจ๊เอื้องตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับเจ๊เอื้องอย่างโป้เนี่ย เยี่ยม